กินได้ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่านะคะ
เปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวเอากินดูดิ
คลิปนี้นะคะลุงพลป้าแตนก็พาพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ หลายช่องนะคะ มาเที่ยวชมไร่ดอกกระเจียวนะคะ
อ้าวก็ speak อยู่ตั้งนาน
ส้มจิ๋ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
จะไปยังได้กินทุกคน
หน้าตา
ไม่เห็นลุงกินแล้วเราจะกินได้
อืม
อืม
เที่ยวชม
อ้าว
หวานใช่ไหมลุง
ไร่ดอกกระเจียวนะคะสวนดอกกระเจียว
ลุงจิมเอ๊ต้องแบ่งแบ่งกันต้องแบ่งกันค่ะ ต้องแบ่งกันค่ะ
โอ้โห
Very good เปรี้ยวมาก
อื้อหือเสียสละเอาตุ้มตาม
เปรี้ยวนี้ เอ้า
ตุ้มตามลดน้ำหนักอยู่กินเลย
ใครยังไม่กิน เอ้า
แปะตาย
มาแม่
ตุ้มตามเสียสละเลยลดน้ำหนักอยู่
ลุงเอามาให้เนี่ยเอาตุ้มตามกินแล้ว
นี่ยังเหลือเยอะเลย
กินเลย กินถ้วยหน่อย นี่ให้เกียรติตุ้มตาม
เอา เอาเลย เอาเลยลดน้ำหนักได้เยอะเลยน่ะอือห
เคี้ยวด้วยเคี้ยวเนื้อส้มด้วย
ือ
ส้ม ว่ามันส้มหรือมะนาวครับเนี่ย
ส้มจี๊ด
ฮะ ส้มหรือมะนาว
เป็นยังไงจุ๊บเจ้า
เปรี้ยวมาก
ก็สมเขาบอกว่าส้มจี๊ดไง
ส้มจี๊ดนะฮะตามชื่อเลยนะฮะ
อืม ถูก
ถ้าเกิดมันห้านาทีเอายอดไปลวก
อืม
เออมันอันนี้แปลกเนาะ
มันแปลก มันแปลก อีหยังอีกบัดนี้ลุงลกอีหยังอีกบัดนี้
เดี๋ยวลุงจะกินตะไคร้ให้ดูนะครับ
โอ
สับตะไคร้ใบ
โอ้โห
้
มะกรูดจิ้วกระดิ่งนะครับพี่น้อง
อือหือ
อ๋อตัวมาตรฐาน
<laughs> พวกน่ะโอ้ย
นี่ไงเสาไฟเยอะ
อืม เฉียว <laughs> ต้นข้าวงามเนาะกำลังกล้ากำลังงามเลยอะ
เอาเอาช็อตนี้เอาช็อตนี้
อ่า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 
โอ้โห
อาบน้ำ
<laughs> ลุงจะว่ายน้ำแข่งเป็ด
ถึงไหมนี่ฮะไกลอยู่ด้วยเนาะ
<laughs>
ผมมีความลับจะบอกแล้ว
ควร
อ้าวอย่า อย่าอย่าเขาถ่ายไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
<laughs>
ผมเพิ่งเห็น
ก็พอพอพอกับของแอดชัยนั่นแหละ
ว่าเป็นลายอย่าง
จนเป็นรู
แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ บำบัดน้ำเสีย
เอายอดยอดไม่หวาน
อืม
ยอดนี่วางยอดนี่
โอ้ดอกไม้งาม
หวานครับหวาน
ดอกไม้อย่างงามเลย อือหื ม
โอ้รับน้ำหนักได้ป่ะครับนี่
สวยมากนะคะ ดอกไม้
ไปได้หมด โอ้มีเป็ดเทศด้วย
ลาบลาบลาบ
ลาบ
ลาบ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 
ลาบแซ่บลาบแซ่บ
ถ้าเป็นไก่ก็ต้มกูเถอะแม่ต้มกูเถอะแม่
ต้องบอกว่าลาบแซ่บ
มันแล้วมันหนักได้ โอ้ยเสียงมันลั่นไม่เดินออกเลย
แม่ออฟกลัว อืมอันนี้คืออาหารให้ปลาเหรอคะ
ค่ะอาหารปลา
อ๋อ
ค่ะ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 
มาดูนะ
ยืนอย่างนี้เออเย็น
เย็นเย็น
หน้าร้อนก็เย็น
อ่าดูเป็ดเป็ดลอยน้ำเจ๋งมากเลย เป็นเป็ดก็ดีเนาะลอยน้ำได้เนี่ยนะ
ก็ที่ทำทุ่งนาให้กันอย่างนี้แหละ
ก็ประมาณนี้
กันนี่เสือเสือ
อ้าวทั้งทั้งเป็ดทั้งปลากินอาหารเม็ดด้วยกัน
กินอาหารเอาปลาอะไรนี่มีหลายชื่อเลยอะ
ปลาสวาย
ไหน
ปลาในสระเลยเป็ด
โอ้
มีปลาสวายแล้วก็
ปลาอะไรนะสีส้ม
นี่นะสีส้มๆนี่
ปลาตะเพียนทองเหรอ
สุดยอดเลยอ่ะ
ปลาอะไรคะนี่ เสือ
บ่ฮูคือกัน
ปลาคาร์ฟเหรอคะโอ้ปลาคาร์ฟนี่แพงมากเลยนะ
ไม่ใช่ตะเพียนทองเหรอ
บ่แม่นปลาคาร์ฟเอ้ย
ปลาตะเพียนหรือปลานิลทองบอก
เออ
ปลาในทองปลาใน
ปลาในเนาะ
เออที่เขาไปทำไอ้เมี่ยงปลาเผานะ
อืมไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ปลาในทอง
เอาเหรอ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
นี่ปลาในทองนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
กินออกไปปลาก็กิน
โอ้ลุงกินยังอีก
อ้าวอีกแล้วลุงมันเนี่ย
เอาเลย ใจไม่ด้านพอ โอ้ยถอยถอยถอยจ้ะ ขอบคุณมาก
น้ำลงมา กัดแน่
โอ้
โอ้โห
ครับครับ
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว ใครถอยเลยใช่ไหม
เป็นแผล
โอ้ น้ำลายไหล
โอ้กบเลยครับกบ ลูกออสขายทั้งลูกขายทั้งตัว
ยืมเปิดรายได้ด้วยนะ
ของแซ่บเนาะ
ลงแล้วเหรอ
อ่าลงแล้ว เดี๋ยวนี้ให้เสร็จก่อน
อันนี้ไม่ค่อยมี
มันเป็นซิมอันนั้นลุงกิม มันเป็นซิมวันทูคอ เขตนี้เขตวันทูคอ ถ้าใครมีวันทูคอมันจะเร็ว
มันกำลังบรรยายตัวนี้
แล้ว
ครับตอนนี้เรากำลังมาทัศนศึกษานะครับ
พื้นที่นี้นะคะไม่มีนะคะไม่มี
เป็นอ่านักศึกษามาจากโคกหนองนาใช่ไหมคะ
จากโคกหนองนา
ครับ เอามาเรียนรู้ครับ
พลังงานไร่นาป่าดง
มีบอกกบด้วยนะคะ ดึงน้ำ
มีกบมีปลา มีข้าว มีกระเจียว
เห็นเห็นกระเจียวกันยัง
เอามันปลูกได้เหรอ
มีข้าว มีกบ มีเป็ด มีปลา มีกระเจียว
กระเจียวเขาคือดอกไง
มีบวบ
ตามลุงไปนะคะ
อันนี้คือกระเจียวนะครับกระเจียว
ใช่แล้ว
เออ
บวบประมาณนี้แหละ
นี่ก็จะเป็นนะ
บวบบ้านเรา
นะครับ
ประมาณนี้
นี่นะครับ
บ้านเราจริง
โอ้โห มีชิงช้าด้วย
ๆก็บวบแล้วก็มีเสาวรสเนาะบ้านเราก็เรียกว่า
บ้านบ้านคอยเอิญหมากกระทกโลก
มากระทกโลกคือกัน
จ้า
โลกเด้อค่ะ
ลุงกิมงูเขียวเยอะนะ งูเขียวชอบ
กระทกโลกคือกัน
งูเขียวชอบคืออันนี้มากเลยเนี่ย
อันนี้ลูกมัน กระทกโลกนะคะแต่เราก็ อร่อยดีเนาะเปรี้ยวๆเนาะเปรี้ยวๆแต่ว่าใส่น้ำปลา
ตั้งใจทำ
ใส่เกลือก็อร่อยแม่
เขาบอกว่าแบ่งครึ่งเนาะแบ่งครึ่ง
แล้วก็ใส่เกลือ ใช่ ใส่เกลือนี่แซ่บมากเลยอ่าเมื่อก่อนเคยมุดไปเก็บ โอ้โห เจองูเขียวนี่แบบคือจำเลยอ่ะ งูเขียวชอบมาก ค่ะ ค่ะ คลิปนี้น้องมนต์ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ